กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีพ่อแม่ครูบาอาจารย์กราบสวัสดีลูกศิษย์ลูกหาพี่น้องทุกคนนะครับ ก็มื้อนี้บ่มีหยังหลายมื้อนี้ก็อยู่อาสมบรมครูปู่ฤาษีโสรสนะครับณที่ตั้งแรกของปู่ฤาษีโสรสนะครับนะครับก็มื้อนี้มากัน ก็พากันมานะครับเฮ็ดอ่าเตรียมเครื่องเตรียมของเตรียมมวลสารนะครับ กันนะครับ อันนี้ก็คือใบซองฟ้านะครับ ใบซองฟ้าที่หายากมากๆนะครับ ใบซองฟ้านะครับ ดีครับ เอามาเฮ็ดหุงนวดสีนวดนะครับ อันนี้ก็คือต้นใบซองฟ้านะครับผู้ใดเคยเห็นบ่น้อเนาะครับนะครับก็หาพากันเตรียมว่านเตรียมไผ่เตรียมว่านสาวหลงว่านหมาหลงว่านทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นมงคลเกี่ยวมหาเสน่ห์ว่านจุงนางนะครับ ก็พากันเตรียมกันนะครับ ก็อย่าไปเบิ่งการเฮ็ดนะครับก็ปีนี้บ่ได้มีหยังหลายนะครับ
อะไรโลก
ไปฟังการสัมภาษณ์เลยครับ จัดแจงเฮ็ดหยังครับเนี่ย
เตรียมมวลสารอ่าหุงหนวดหุงสีเผิงครับ สามคำเดือนสามครับผม
หุงนวดหุงสีผึ้ง
แม่นครับ
สามค่ำเดือนสาม
แม่นหุงไว้ไร่ครับหุงพญาปากเข็ดพญาวาจาสิทธิ์ตามตำรับตำราของปู่ฤาษีโสฬสหรือพระศรีสินธรครับผม
ครับ ตามที่เพิ่นพาเฮ็ด
ครับ
ไว้แต่ดั้งเดิม
นี่ก็ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งของจำนวนมวลสารที่ได้สิได้หุงที่ได้แห่เฮ็ดในปีนี้
ครับ
ครับผมนี่เพียงส่วนหนึ่ง
นี่เด้อนี่ อันนี้คือ
มัน
มวลสารตั้งแต่เพิ่นเฮ็ดไว้ดั้งเดิม
แม่น
ของปู่ฤาษีโสรสเปิดฝาเบิ่งดู <coughs> คือยังมีมวลสารของท่านยังอยู่ ที่ยังคงเก่าครับ ยังเป็นสืบทอดต่อเนื่องไป <coughs> นะครับก็มาเตรียมของบัดนี้ก็มาปั่นครับมามาปั่นปีนี้บ่เอาโคกตำครับปีนี้มวลสารหลายแน่นหนาครับคงเอาโคกตำนี่บ่ไหวก็มาใส่เครื่องปั่นเลยครับปืดปืดปืดแล้วปั่นกันเลยครับ ปั่นกันบัดนี้เปิดมาควนโอ้ปั่นพอหมดเปิดหม้อสมบัติ <laughs> นะครับ โอ้นะครับก็มวลสารว่านจุงนางว่านห้าร้อยสู้นะครับ ก็ใส่ลงไปนะครับ โอ้หลายหวานครับ เตรียมพิธีเตรียมไว้เพื่อสามค่ำเดือนสามนะครับ ของบรมครูปู่ฤาษีโสรสที่เพิ่นเฮ็ดไว้ซุปีนะครับ ก็เฮ็ดไว้เตรียมเครื่องเตรียมของเตรียมว่านไว้นะครับสามค่ำเดือนสามนี้นะครับขอจังใดฝากติดตามเนี่ยเด้อครับเดี๋ยวสิถ่ายทอดอ่าสิถ่ายให้เบิ่งว่าวิธีกรรมเป็นจั่งใดเป็นจั่งใดและความเป็นมาเป็นจั่งใดสีผึ้งใช้แบบใด สิได้สำเร็จนะครับ จั่งใดก็ฝากนะครับ ก็ก่อนกลับเฮ็ดหยังแล้วแล้วก็ขอเป็นมูลเป็นมั่งเพิ่นนะครับ เอากลับบ้านนำนะครับ ก็มวลสารอย่างละเล็กอย่างละน้อยไปเป็นมวลสาร เพื่อผสมต่อยอดไป ของผมครับ สาธุเยอะ เอาเอาแล้วแล้วก็พากันเมียนเก็บของบัดนี้ แต่งเครื่องแต่งหยังแล้วครับ